สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี Tong Biotec ครับผมนะครับนะมื้อนี้นะครับมาตรวจท้องนะครับ น้องหงฟ้านะครับนะอยู่คอกของพี่น้อยนะครับบัวงามนะครับนะเบิ้งใบครับนะตัวนี้จุดเด่นเลยนะครับนะฮะก็คือเป็นงัวที่กระบาลดีกระบาลสวยนะครับนะฮะ ดั้งคมกริบนะครับเบิ้งครับกระบาลบนครับ โอ้ยพี่น้องครับรูปแบบนี้เกือบบ่ได้ฮะเดี๋ยวบาดมือนะครับ เป็นงัวที่ดั้งดั้งสวยนะทางเขาดีนะครับนะ ดั้งสวยข้างเขาดีนะครับนะ นะตาสวยนะตาไม่ลึกนะครับนะใบดีใบสวย นะครับใบดีใบสวยนะครับนะเป็นงัวกับบานดีนะฮะนะแต่ปากบ่เหยินนะฮะบ่ยื่นนะครับนะฮะตะนอกตั้งตรงหลังตั้งตรงนะครับ หลังบ่แอนบ่หักนะฮะท้ายปานบ่มั่นครับแบบไหนครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับเบิ่งครับนะท้ายนี้นะครับนะสวดจูกคู่ครับพี่น้องครับนะฮะ ประทัดหลังดีสีดี นะครับนะอันนี้คือหงฟ้านะฮะคอกพี่น้อยนะพี่น้อยวัวงามนะครับนะฮะ วันนี้นะครับนะฮะ สีตัวทองนะครับนะสามสิบกว่าวันนะครับ มันนี่คักก็รุ่นลอตเตอรี่อีกมั้ยเนี่ย นะครับนะฮะโปรดอย่าทำให้เราผิดหวังนะฮะคำตอบอยู่กับคนนี้นะครับนะฮะ คำตอบอยู่กับคนนี้นะครับ นี่หมอนิกเป็นเกียรติมากเลยนะนี่หมอบ้านมาจับหางให้ว่าขนาดไหนเนี่ยอืม อืมมา เอาให้ท้องนะโปรดอย่าทำให้เราต้องผิดหวัง ดูกับบานบนนะตัวนี้นะพี่น้องครับนะ กับบานบนสุดยอดนะครับ ผสมใครพี่น้อยตัวนี้
ซุปเปอร์เฮง
ผสมซุปเปอร์เฮงนะฮะของนะครับคุณนิกุลเนาะ
นิกุลแนวกันดี
ใช่นะเป็นเอ่อเป็นลูกมาริโอนะครับนะที นะครับนะทีหนาที่ใต้อีกตัวหนึ่งค่ะและที่สำคัญนะครับนะฮะเป็นสายเลือดดีครับนะสำหรับเอ่อซุปเปอร์เฮงนะครับนะเพราะว่าแม่เขานี่นะครับนะเป็นสายพายจำปานะครับสายหนึ่งอุบลนะครับนะฮะสายหนึ่งอุบลสายทองดีนะครับนะฮะ สายเลือดดีนะครับนะสำหรับ ลูกซ้ายมาริโออีกตัวหนึ่งที่น่าติดตามนะฝากติดตามนะครับนะสำหรับซุปเปอร์เฮงนะครับ อ่านะครับนะ หนึ่งเดือน กว่า สามสิบ กว่าวัน
สามสิบสี่วัน
สามสิบกว่าวันนะเอาอย่าทำให้เราผิดหวัง
กลัวเลยเหรอ
แม่นแล้ว ข้าน้อยลูกอีสานเต็มขั้นพันเปอร์เซ็นต์ดิ เอา
ของผมข้างอีสาน
สามสิบกว่าวัน พี่บาสปะนี่ พี่บาสมานี่ครับ พี่บาสเห็นอะไรไหม มาแล้วมาแล้ว ถุงน้ำคร่ำมาแล้ว
ในตัวของเขา
นะเซียวนี่เซียวเซียวแน่นตึกเลยเห็นไหมพี่น้อยนี่เซียว นี่เซียวเซียวแน่นเลยมาก นะเซียวสวยมากครับนะ นะเซียวอ่ะนี่ไปไป ถุงน้ำคร่ำไหมมาแล้วเห็นไหมถุงน้ำคร่ำนะชัดเจนไหม ถุงน้ำคร่ำ
อันนี้คือในตัวปีกมดลูกใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ถุงน้ำคร่ำ นี่หาตัวอ่อนดิ
ครับ
มันกี่แล้วนะเนี่ยไม่เปิดให้มันชัดๆเนี่ย
สุดแล้ว
สุดแล้วเหรอ อ่า ดูมันสามสิบกว่ามือพี่น้องครับสามสิบสี่วันนะครับนะฮะ สามสิบสี่วันนะฮะเราจะเห็นนะครับนะมี นะมีการขยายตัวนะของของมดลูกนะเนี่ย มีการขยายตัวของมดลูกนะครับ การขยายตัวของมดลูก นี่ นะพี่นะฮะเห็นเห็นหัวใจเต้นไหมครับนะฮะเห็นหัวใจเต้นไหม
อ่าตัวอ่อน
ท้องแน่นอนนะฮะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อันนี้คือคือตัวอ่อนอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเบิ้งหัวใจเต้นนะครับคือหัวใจของลูกนะครับบ่แม่นของแม่นะครับเห็นไหมครับนะหัวใจขยับอยู่นะติ๊ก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 นะครับนะ วางดีๆทีนี้
เบ่ง
นะเห็นไหมครับนะหัวใจเขาจะขยับอยู่ตรงนี้นะ
อืมเวลาหัวใจเต้น เออ
อ่านี่ฮะนี่ขยับอยู่นี่คือหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นนี้นะครับนะฮะสามสิบสี่วันนะครับนะฮะ ท้องแน่นอนณวันนี้นะครับ มื้อนี้นะพี่น้องครับมื้อนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดไหมนี่ วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับนะหรือเดือนสิบเอ็ดนะสองห้าหกสี่นะครับ ท้องแน่นอนนะครับนะฮะหงฟ้านะครับนะฮะท้องกับเอ่อ ซุปเปอร์เฮงนะฮะ ซุปเปอร์เฮงน้ำเชื่อแน่นอนดีดีนะ นะฮะหลายตะคอละนะครับท้องแน่นอนนะครับนะฮะ ดูดิเอาหัวใจเต้นอีกครั้งดิ นะพี่น้องครับนะฮะขยับอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะขยับติ๊กติ๊กติ๊กอยู่นะครับ สามสิบสี่วันนะครับนะ ท้องแน่นอนนะครับมดลูกมีการขยายตัวนะเห็นตัวอ่อนนะมีหัวใจเต้นนะครับ
ท้องแน่นอน
ท้องไหมครับหมอนิก
ท้องครับ
นะครับนะโอ้ถ้าท้องแบบนี้นะครับมีโบนัส <laughs> พี่น้อยยินดีด้วย
อ้าว
นะครับยินดีด้วยนะดีใจไหมครับ
ดีใจ ดีใจ
นะครับท้องแน่นอนเนาะ โอเคนะครับนะฮะน้องหงฟ้านะครับนะฮะท้องนะฮะกับนะฮะ นะซุปเปอร์เฮงนะบุตรชายตัวเก่งของมาริโอนะครับท้องแล้วนะครับมีลุ้นแน่นอนครับนะดูครับ สวยงามขนาดไหนนะครับไปแล้วนะครับท้องแล้วนะครับ โอ้นะครับเบิ้งเบิ้งการตรงการโตครับนะสวยงามเดี๋ยวแป๊บนี้แหละแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนดีๆก่อน นะครับ อ่ะลุกมา ท้องแล้วแน่นอนนะครับ โอเคพี่น้องครับนะยินดีกับ นะยินดีกับพี่น้อยด้วยนะครับท้องเรียบร้อยนะครับนะท้องเรียบร้อย Big size นะครับนะฮะ big size สวยงามใหญ่มากนะครับ แม่พันธุ์ โอเคพี่น้องครับนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe นะครับนะเพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของต้องไบเทคนะครับนะฮะ กดกระดิ่งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะครับนะฮะ โอเคพี่น้องครับนะฮะมีงานอยู่ใสผมต้องไบเทคนะก็สิไปถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องนะครับนะฮะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ